ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาร์กนะและนี่คือโปรเรียนเกมรายการที่จะพามาดูการเล่นเกมของ proplayer ตอนแข่งจริงนะและนี่คือหนึ่งในนักแข่งที่คนขอมาเยอะที่สุดนะนั่นก็คือนุนุนะแห่งทีมบุรีรัมย์นะ mage อันดับหนึ่งของไทยนะตอนนี้นะการันตีด้วยแชมป์โปรลีกสองสมัยนะทุกคนนะเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็น mid lane ตัวหลักของบุรีรัมย์เลยนะทุกคนนะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นพรสวรรค์นะที่สามารถหนึ่งหนึ่งชนะนะแชมป์โลก เอ ดี ซี ได้นะทุกคนนะก็สำหรับในเกมนี้รับบทเป็นอ่าทูเลนนะฮีโร่ที่หลายๆคนขอมาด้วยนะสำหรับตัวนี้นะทูเลนของนูนูนั้นจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวรับชมกันเลยนะรู้สึกว่าทีมที่เจอกันในรอบนี้จะเป็นเอ่อฮ่องกงแอตติจูดนะทุกคนนะเป็นไต้หวันนะเรียกว่าเป็นแชมป์ตอนที่เจอกันเนี่ยนะเป็นตอนที่ฮ่องกงแอตติจูดเพิ่งได้แชมป์เลยตอนนั้นคือเขามั่นใจมากนะทุกคนนะแล้วก็เป็นตอนที่ทีมบุรีรัมย์เพิ่งได้แชมป์ลีกของไทยด้วยนะเรียกว่าเป็นแชมป์ชนแชมป์เลยก็ว่าได้นะสำหรับในแมตช์นี้นะเดี๋ยวมาดูว่าใครจะนิ่งกว่ากันนะฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าจะเป็นอีกนิดนะที่ยืนเจนโอ้เดี๋ยวนะฝั่งตรงข้ามมีมีอะไรนะมีมีอเลเตอร์ด้วยเหรอรู้สึกว่าเป็นอเลเตอร์รวมหรือเปล่าในเกมนี้นะคือสงสัยฮ่องกงแอตติจูดจะเล่นแปลกนะคือในแมตช์นี้เป็นรอบอาระดับอ่า semi-final นะทุกคนนะก็คือก่อนชิงชนะเลิศนะทุกคนรอบสี่ทีมสุดท้ายของชิงแชมป์ เอ ไอ ซี ของปี สองพันสิบเก้า นะแน่นอนว่าไม่มีการโยนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะหลายคนทำไมแบบเออชอบบอกว่าเวลาแบบทีมใหญ่ๆแพ้ชอบบอกว่าเออโยนเกมนะชอบบอกว่าแบ่งแต้มให้อย่างนั้นอย่างนี้นะทั้งที่นะเขาก็เล่นเต็มที่ของเขาแล้วนะคือแบบไม่มีใครยอมเสียศักดิ์ศรีโยนเกมกันหรอกนะทุกคนนะ โอเคจังหวะนี้ยังไงเออนะพยายามแบบ last creep ให้ได้ทุกตัวได้เห็นปะคือ last creep ได้สามตัวเลยนะคืออีกหนึ่งปัจจัยหลักของเกม อาร์ โอ วี เลยคือการ last creep นะถ้าคุณ last creep ได้แบบตลอดอย่างเงี้ยกับฝั่งตรงข้ามที่แบบ last creep ห้าห้าหกช็อตเชื่อป่ะแบบการเงินแบบจะต่างกันเลยนะสามสี่ร้อยนะทุกคนนะหรือว่าแบบตลอดทั้งเกมเนี้ยที่เขาแบบ last creep พลาดหรือว่าเขาพลาด creep แต่เราแบบเก็บ creep ได้ทุกตัวอย่างเงี้ยคือการเงินเราจะดีดขึ้นสูงกว่าฝั่งตรงข้ามมากนะมันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นนายอย่าพลาดเด็ดขาดก็คือการที่ต้องเป็นคนฆ่า creep นะทุกคนนะจังหวะนี้เฟิร์สวันเข้ามาแท็กหนึ่ง wave นะนุนุก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าต้องให้เจ้าส่วนเนสอยู่แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเวลาเฟิร์สวันเกิดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบกทีมได้นะ หลายคนมักสงสัยว่าทำไมกูชอบพูดว่าคนนั้นแบกทีมคนนี้แบกทีมก็คือมันจะมีตัวทำแบบ damage หลักนะทุกคนนะกูจะเรียกว่าตัวแบกไม่ใช่ว่าแบบผู้ที่เหลือเล่นไม่ดีนะแต่คือมันจะมีหนึ่งคนที่แบบเล่นดีที่สุดนะซึ่งกูเรียกคนคนนั้นว่าตัวแบกนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าเฮียนะคือแบบพวกมึงเป็นเฮียอะไรต้องมาดราม่ากูด้วยนะหลายคนทักมานะตอนที่กูบอกว่าอีเลสของทีมมาซ่าโอโคตรแบกทีมเลยทำ damage อย่างเยอะนะก็คือเขาเป็นคนที่นะเล่นดีที่สุดในเกมเกมนั้นเพราะฉะนั้นกูจึงพูดว่าเขาเป็นคนแบกทีมนะทุกคนนะแต่แบบไม่ใช่ว่าอีกสี่คนที่เหลือเล่นไม่ดีนะเล่นดีแต่นะดีสู้อีเลสไม่ได้ในเกมนั้นนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกต้องนะทุกคนนะเข้าใจให้ถูกต้องไม่ใช่แบบเออจะมาดงมาด่าโอ้ด้านบนรู้สึกว่าเกิดการได้ป้อมมันเกิดขึ้นนะแต่คือเราก็สามคนแล้วจังหวะนั้นอเลเตอร์น่าจะโดนหรือเปล่าเอ่ยอเลเตอร์เพิ่งเวลสี่โอ้โหไฟฟาดเอาฟาดเอาทุกคนนะแล้วก็ได้เป็น first blood มานะในเกมอ่าในตัวแรกนะเป็นอเลเตอร์นะคือกูไม่เข้าใจนะว่าทำไมหยิบอเลเตอร์มาลงแต่จริงทีมไทยก็ควรระวังไว้นะเพราะว่าในการแข่งอ่าขันอารีนาออฟวอลโลพรีเมียร์ลีกนะฮ่องกงแอตติจูดก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องระวังนะทุกคนนะว่าเขาจะแบบเออเล่นตัวแปลกๆหรือเปล่านะเพราะว่ากูก็พยายามเอาของฮ่องกงแอตติจูดมาให้ดูเยอะอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าจะถึงทีมไทยไหมแต่ก็ถึงมีคนเข้ามาดูนะก็ดีใจนะทุกคนนะเพราะว่าจะได้เห็นเทคนิคต่างๆของ proplayer แล้วก็ถ้าพวกระดับ semi-pro เข้ามาดูนะก็นะถือซะว่ากูเป็นอาจารย์พวกมึงอะไรประมาณนี้ก็ว่าได้นะเอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยไม่รีบจ่าย skill มั่วไม่รีบโผล่มั่วนะเพราะถ้าเราแบบเออเห็นโผล่ไปเงี้ยบางทีอาจจะโดนอเลเตอร์จับหรือโอเมนล็อกก็ได้นะเพราะว่าเขาเป็นถึงสองจับนะก็คือเป็นโอเมนแล้วก็เป็นอเลเตอร์นะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะแล้วก็ฮีโร่ทีมเขามีตัว burst อย่างอ่าคิวเลนด้วยนะแล้วก็เอาจริงคือ ตูเลนเนี่ยนะถ้าแบบเออแม่งของแบบพอๆกับคิวเลนในช่วง late game อ่ะนะโดน combo เดียวก็หายนะถ้าคุณไม่ได้ขึ้นแบบพวกของแก้ทางอ่ะนะ ถ้าแบบขึ้นแบบ full damage โดยที่แบบไม่บวกพวกเกราะหรือเลือดเลยนะบางทีอาจจะโดนคิวเลนเข้ามาล้วงช็อตเดียวหายได้นะแต่จริงคือตอนนั้นมันมีเคียวอยู่นะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะยื้อชีวิตได้นะในการล้วงครั้งแรกนะ ก็รู้สึกว่าเคียวจะยังเป็นหนึ่งวิอยู่นะเอาแล้วจังหวะนั้นยังไงอิสราเอลเห็นปะคือผมว่าเนี่ยโดนจับนะก็มีโอกาสตายค่อนข้างที่สูงนะเพราะฝั่งตรงข้ามนะมันมีซีซีค่อนข้างที่หนาทั้งจากแบบ skill สองของเลเตอร์แล้วก็จากการ combo ของอีกนิดด้วยนะทุกคนนะแล้วก็มีตัว burst อย่างคิวเลนด้วยนะ
All serve their function.
พวกมึงก็คิดเอาแล้วกันว่าขนาดอิสราเอลที่เป็นแท้งนะขนาดโดนจับแล้วก็โดนแบบนาขวนไปยังยังยังไม่รอดนะและคิดว่าถ้าเป็นแบบนูๆอย่างเงี้ยนะถ้าแบบไปเช็คพงเช็คพุ่ม face check อย่างเงี้ยนะก็มีโอกาสที่จะตายได้ในทันทีนะถึงจะไม่มีคิวเลนนะแค่แบบอเลเตอร์ล็อกแล้วแบบในอีกนิดแบบ combo สักสองสาม combo อย่างเงี้ยนะก็ตายได้เหมือนกันนะอ่าด้านบนล็อกล็อกคิวกดไปแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรคิวกดได้นะเพราะว่าคิวกด sustain ค่อนข้างที่โหดถ้าแบบล็อกปั๊บอย่างเงี้ยเรากด skill สองมึงเชื่อป่ะตีสู้กันอ่ะโอเมนเลือดลดนะทุกคนนะคิวกดที่แบบเลือดเด้งเด้งเด้งนะเพราะว่าแต่ก่อนคิวกดมันแบบเลือดเด้งได้โกงมากนะเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่เดินมั่วนะเนี่ยเขาแบบพยายาม skill check ก่อนนะถ้าแบบ skill ไปโดนเขาก็ไม่ไปนะแต่ถ้า skill check ไปอ่ะไม่โดนเขาก็สามารถที่จะเดินไปต่อได้นะเพราะว่าทีมเขาก็กำลังจะมาเติมด้วยเหมือนกันนะ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกูพูดมากเวลากูดิดๆกูชอบพูดแบบนี้แหละนะทุกคนนะ โอเคจังหวะนี้ยังไงเออเก็บ stack จาก Dark Slayer นะเผื่อหลายคนเอ้ย Abyssal Dragon นะเผื่อหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงแบบไปจ่าย skill ใส่นี่นะแล้วก็เมื่อกี้เขายืนรอรอไม่ให้ Abyssal Dragon เคดัสลีด้วยนะทุกคนนะยังไงเออจังหวะนี้อือจ่าย skill ไปแปดร้อยแล้วก็เอ้ยนี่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 โดนขวนแล้วยังไงนะรอดหรือเปล่าโอ้รอดนะโอ้โหเลือดเด้งเยอะมากนะรู้สึกว่าน่าจะเอาฮิวมาด้วยหรือเปล่าสำหรับอิสราเอลเมื่อกี้ warp ลงมาคิวเลนจากเลือดประมาณยี่สิบขึ้นมาประมาณหกสิบนะรู้สึกว่าจะเป็นฮิวหรือเปล่าว่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แบบเวลาซีเนียลมัน warp เนี่ยหลายคนอาจไม่รู้นะว่าเวลาซีเนียล warp มันจะเพิ่มความถึกให้ทีมอ่ะรู้สึกว่าจะ เป็นฮิวป่ะหรือว่า flicker flicker ดิฮิวมัน cooldown ร้อยยี่สิบเลยวะเข้าอะไรมาวะทุกคนน่าเป็น flicker ป่ะวะไม่มั่นใจเหมือนกันแล้วไม่รู้อะนะ กูก็ไม่ค่อยได้เล่นแท้งด้วยนะ โอเคยังไงเอ่ยจังหวะนี้มาป่วนป่าฝั่งตรงข้ามแล้วนะรู้สึกว่าทีมแบบเออจะเริ่มได้เปรียบนะก็มาตัดบงตัด buff นะโอ้ยังไงโอ้โหจังหวะนี้นี่แหละโดนล็อกโอ้แต่คือคิวเลนฟันผิดนะคิวเลนเมื่อกี้ไปฟันเป็นซิลิก้านะใช่ซิลิก้าว่า carry ตัวนี้นะไปฟันซิลิก้าแทนถ้าฟันนูนูตอนแรกอะตายแล้วนะแต่คือไปข่วนโดนซิลิก้าแทน เขาน่าจะเอาเป็นเลือดน้อยสุดนะทุกคนนะก็คือมีสองตัวก็คือแบบ skill มันแบบต้องเลือก target เหมือนกันนะ skill หนึ่งของคิวเลนเผื่อหลายคนไม่รู้เลือก target ยังไงก็คือถ้าไม่มีแบบเออพวก creep หรือว่าพวกฮีโร่ในระยะไม่สามารถกดใช้ skill ได้นะแต่จริงถามว่ามันมีแอนิเมชันไหมก็มีนะคือต้องระวังนิดนึงก็คือเวลาใช้ไม่ใช่ว่าเรากดฟันแล้วมันจะฟันปุ๊บเลยนะมันจะมีแอนิเมชันแป๊บหนึ่งถ้าศัตรูกระโดดหลบในจังหวะที่มันกำลังจะฟันนะมันก็สามารถที่หลบ damage จาก skill สองของโอเอ้ยของคิวเลนได้เหมือนกันนะคือกูเริ่มงงแล้วมันมีโอเมนกับคิวเลนนะคือมันแบบเป็นตัว N เหมือนกันอ่ะมึงก็จะว่ากูก็เลยแบบค่อนข้างที่งงนะกูเรียกว่าสระเอ็นแล้วกันนะทุกคนนะไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้สัตว์เจ็ดแม่ และคนสงสัยทำไมกูพูดหยาบนะคือแบบไว้ต่อกรกับพวกแบบหยาบๆนี่แหละนะทุกคนนะคือกูเคยพูดดีนะแต่แบบแม่งมีคนมาด่าไงแล้วกูแบบไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าแบบเออภาพลักษณ์มันก็เป็นคนดีใช่ปะแต่พอกูพูดหยาบเนี้ยโอ้โหพอมีคนมาด่าปั๊บกูด่าสวนคืนทีเดียวมันหายนะทุกคนนะอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยเป็นอิสลินดิวรับกรรมลงไปแทนตายนะเห็นปะบอกแล้วว่าแบบเขาหยิบมาเป็น combo คือต้องระวังดีๆนะคือเป็นทีมที่เล่น combo ได้โหดมากอาจังหวะนี้เอาเห็นปะพออเลเตอร์ล็อกปั๊บแล้วก็มาล็อกคิวกอดต่อโดยโอเมนนะทุกคนนะแต่คือเอาคิวกอดไปลงโอไฟบอกมึงล็อกใครเพื่อนมึงล็อกใครโอโอไฟโกรธนะทุกคนนะโอเคจังหวะนี้มูลาดเข้าไปอ่ารู้สึกว่าจะไทม์เซิร์กนะแล้วก็ได้เป็นอาโอเมนมานะอ่ารู้สึกว่าในการแข่งขัน เอ ซี เนี่ยจะแบนตายเกิดด้วยนะทุกคนนะก็คือเขายังไม่ใช้นะแต่คือในหน้าวอลโลพรีเมียร์ลีกไม่แบนตายเกิดนะเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นแผนใหม่ๆแล้วก็ได้เห็นเกมเขาน่ายิงเอาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยนี่แน่ลงมาช่วยนะคิวเลนถึงกับหงอยแดกนะสี่วิจะมียังไงได้หรือเปล่าอ่าได้นะแต่เป็นซิลิก้าเป็นคนได้นะนูนูบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยนะทำไมผมไม่ได้คิวเลยนะผมก็ต้องใช้ item เหมือนกันนะเอาจริงคือทูเรนเป็นอีกหนึ่งในตัวต้นเกมนะทุกคนนะที่ต้นเกมสามารถเล่นได้โหดเพราะว่ามันมี mobility ค่อนข้างที่สูงแล้วก็อา damage จาก passive ด้วยนะทุกคนนะก็คือไอ้ที่หมุนรอบๆตัวนั่นแหละนะทุกคนนะเลยเป็นหนึ่งในตัวต้นเกมนะถามว่า late game มันยังเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละนะทุกคนนะเป็นตัวที่ยืดหยุ่นนะแต่คือต้นเกมอ่ะจะเล่นได้ค่อนข้างที่จะโหดมากเลยตั้งแต่แบบเวลสองเวลสามเนี่ยนะเวลเวลสองเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างจังหวะ solo queue ได้แล้วนะทุกคนนะถ้าแบบเลือดเขาครึ่งหลอดอย่างเงี้ยเข้าไปแบบเออ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองแล้วก็ใช้ passive ต่อๆไปนะ
That moves.
ยังไงเอ่ยยังไงล็อกมาจังหวะนี้ยิง ulti ไปไม่ตายนะเข้าไป หนึ่งพันสามร้อย กว่าเอาจังหวะนี้เปิดมาเจอโอเมโอ flicker ออกคู่เอ้ยไม่ใช่ดิอ่านูนู skill ออกนะส่วน <laughs> ดีฟอลเอ็นต้องรีบ flicker ออกเลยนะไม่แบบไม่เสี่ยงนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเสี่ยงไปก็มีโอกาสที่จะไอ้นี่ได้นะอาจังหวะนี้กระโดดไปเช็คพุ่ม L ซ้ายไม่เจออะไร รู้สึกว่าสกอร์ของนูนูค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่นะศูนย์ ศูนย์ สองนะอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะทุกคนนะแล้วก็สกอร์รวมตอนนี้อยู่ที่สามต่อสามเอาจังหวะนั้นไปเจอไปเจอใครเอ่ยไปเจอไปเจอ mage นะทุกคนนะเก็บ stack รอเลยนะแล้วก็เห็นแบบเหมือนประมาณว่าเงาของคิวเลนนะเขาก็กลับมานะคือการพุ่งใส่หรือว่าใช้ skill ใส่อย่างเงี้ยเพื่อเก็บ stack เพื่อไปเล่นต่อข้างหน้าก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะที่ควรเรียนรู้ไว้นะทุกคนนะคือทุกทุกทุกครั้งที่ใช้ skill ใส่ creep ไม่จำเป็นว่าจะต้องฆ่าไม่จำเป็นว่าจะต้องหวังเอา อี เอ็กซ์ พี หรือโกนะแต่เพียงแค่เก็บ stack แล้วก็ไปเล่นข้างหน้าเราจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะคือมึงคิดดูว่าเดินไปเจอศัตรูตอนมึงมีสาม stack กับตอนมึงไม่มี stack อันไหนแบบมันน่าเล่นอยู่กันก็คือต้องตอนมีสาม stack ครับว่าถ้าเรามีสาม stack เนี้ยเนี่ยเราไป skill สองแบบเออข้ามศัตรูอย่างเงี้ย passive เราก็ทำงานแล้วนะทุกคนนะคือเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเลยที่ระดับ semi-pro หรือว่าผู้เล่นปกติทั่วไปนะควรจะแบบศึกษาไว้นะเพราะว่าระดับแบบอ่า super proplayer อย่างกูสอนพวกมึงต้องเชื่อนะทุกคนนะถ้าแบบมึงไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะโอเคกดดู buff ฝั่งเรานะแล้วก็พยายามมาโซนพุ่มอ่าของป่า blue ฝั่งตรงข้ามไว้นะเพื่อเปิด vision นะคือการยืนอยู่เฉยๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องจะเป็นแคมป์ก็ได้นะเป็นการเปิด vision ก็ได้นะเวลาเขาเดินผ่านไม่จำเป็นว่าเดินผ่านทุกครั้งแล้วมึงต้องเข้าคือมึงสามารถแบบเปิดเช็คดูได้ว่าอ๋อไอตัวนี้อยู่ตรงนี้นะมันอยู่ตรงนี้ สามสี่ คนอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบมันมันมีหลายอย่างมากเกม RoV นะถ้าใช้สมองเล่นอ่ะมันเล่นง่ายมากนะกูบอกเลยว่าคนระดับต่ำกว่าห้าสิบดาวถ้ามึงโซโล่แล้วมึงตั้งใจเล่นจริงมึงเล่นได้สบายมากนะคือกูบอกเลยว่ากูเล่นแบบชิวๆอ่ะนะต่ำกว่าห้าสิบดาวในระดับโซโล่ถึงจะแบบมีคนเป็นไม่เป็นมากก็ได้นะแต่ถ้าแบบมึงแบบเป็นสุดๆในทีมอ่ะคนเดียวอ่ะมันก็จะทำให้เกมเล่นง่าย อ่าแล้วจังหวะนี้อยากได้ blue เขานะแต่เขาก็ไม่ยอมให้เอาอิสราเอลกระโดดวืดไปหนึ่งดอกอิสราเอลบอกว่าไม่ได้วืดนะพยายามกระโดดขู่เฉยๆนะเผื่อแบบมีคนมาอ่าแต่ first one อ่า time อะไรนะอ่า dimension slash time พี่อะไรกูยังพูดว่า time surge นะ time surge คือ skill สอง dimension slash คือ ultimate skill นะหลายคนถามว่าเฮ้ยพี่พี่จำแบบชื่อ skill ฮีโร่ได้หมดเลยเหรอนะก็ไม่หมดนะแต่ก็แทบจะทุกตัวที่กูเล่นบ่อยๆแต่ mage นี่กูแทบจะจำไม่ได้เลยเพราะว่าไม่เคยเล่น mage นะแต่คือนอกนั้นจำได้แทบจะทุกตัวนะคือแบบชอบอ่านอะนะแบบ ulti ของแบบโอเมนก็ Death's Embrace อะไรอย่างงี้นะ คือมันก็เวลาเรารู้ skill แล้วเวลาแบบเราเล่นแล้วเราแบบพูดด้วยนี่แบบมีกำลังใจขึ้นเขิมนะ Death's Embrace อะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาจะใช้ skill ใส่มันอะไรอย่างเงี้ยนะชูริเคนอย่างเงี้ยเล่นแบบไฮยาเตะไอ้เหี้ยไม่โคตรมันนะไม่เชื่อมึงไปลองทำดูนะแต่มึงต้องอยู่คนเดียวนะถ้าแบบมีคนอยู่รอบข้างมึงเขาจะด่าว่ามึงบ้าทันทีนะทุกคนนะอย่าอย่าอย่าทำตามนะแต่ถ้าแบบเออมึงอยู่ในห้องคนเดียวเงี้ยเวลาเล่นแบบมึงปลดปล่อยอารมณ์ได้เต็มที่เลยนะทุกคนนะมันจะแบบสนุกมากนะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งเลยนะที่แบบกูใช้แบบเวลาเวลาหัวร้อนอ่ะนะยิ่งแบบมึงมีกระจกอยู่ข้างหน้าแล้วมึงเล่นแบบนั้นอ่ะชูริเคนอย่างเงี้ยมึงมองหน้าตัวเองไอ้เหี้ยหายหัวร้อนเลยเพราะว่ามันจะตลกแทนเอาจังหวะนี้ไงเออเดอะแมนเดอะแมนอยากลองของหรือเปล่านะนูนูบอกว่าจัดให้ได้นะนูนูบอกว่าจัดให้ได้นะยังไงกูว่าอือนะถ้าเลเตอร์ไม่บังยังไงก็ตายนะแต่ก็สามารถต่อเลือดไปได้ถึงสามตัวนะก็คืออิกนิสอเลเตอร์แล้วก็อาเอลสูนะที่แบบเว very low นะทุกคนนะอันนี้คือกูไปจำมาจากนักแข่งไต้หวันนะเวลาเขา stream เฮ้ย very เจ็บ very เจ็บอะไรเงี้ยนะคือแบบมันเป็นการผสมผสานนะมันเป็นการแบบเออผสมผสานกันระหว่างอ่าเออจังหวะนี้ยังไง passive ต่อไปอืมไม่ได้นะนูนูยังไม่ได้ skill เลยจังหวะนี้ยังไงขอ skill เถอะนูนูบอกยังไงเออยังไงบังทันไหมทันอีกนะนูนูนูบอกว่าเหี้ยอะไรวะเนี่ยคือกูยังไม่ได้ skill เลยนูนูบอกนะคนรู้ว่าในเกมนี้นูนูจะจบด้วยสกอร์ศูนย์นะทุกคนนะไม่น่าจะจบด้วยสกอร์ศูนย์นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะอย่างนี้เข้ามาแล้วนูนูบอกว่าไม่สน blue เห็นปะเนี่ยบางทีแบบถึง buff แบบอยู่ต่อหน้ามึงก็ไม่ควรที่เอานะถ้าเพื่อน fight นะมึงควรจะเข้าเอาได้หรือเปล่าไม่ได้อีกอยู่ดีนะจังหวะนี้กูว่าต้องได้ละมาแล้วนะหนึ่ง kill สำหรับนูนูในเกมนี้เอาแล้วก็ไหลไปตายหรือเปล่าโอ้โหไม่ตายนะโดนไปพันเจ็ดนะก็ถ้า เขาไม่มีอะไรไม่มี Boomstick หรือเปล่านะทุกคนนะรู้สึกว่าน่าเป็น Boomstick นะที่ยังไม่ไม่มีตอนนี้ใช่ปะเพราะถ้ามี Boomstick เมื่อกี้กูว่าน่าจะตายอยู่นะกูยังไม่เห็น item เขากูคือกูไม่รู้ไงเขาขึ้นเป็นเรียเบสซิ่งเลยพวกนี้ว่าจังหวะนี้นูนูบอกว่าหิวมากนูนูบอกยังไงกูก็ต้องได้สักตัวแหละว่าเอาโอ้โห passive ต่อไปนะทุกคนนะแล้วก็จังหวะนี้ยังไงเอ่ยเอลซูได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าจังหวะนี้นูนูขอหน่อยนูนูบอกว่าโอ้โหให้แค่สองตัวก็นะจบสกอร์ไปได้สองศูนย์สามนะก็เป็นอีกหนึ่งเกมเลยที่บุรีรัมย์เล่นโคตรดูนะทุกคนนะ